รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีให้การต้อนรับคณบดีจาก TUL เช็กพร้อมหารือความร่วมมือวิจัยระดับนานาชาติ คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ให้การต้อนรับคณบดี Ales จาก Technical University of Liberec TUL ประเทศเช็กในโอกาสเยือนและประชุมหารือความร่วมมือด้านการวิจัยระดับนานาชาติโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.สุริรัตน์ จันหม้อรองคณบดีฝ่ายวิจัยพัฒนาและบริการวิชาการผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อุมาวสี ศรีบุญลือรองคณบดีฝ่ายวิชาการและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มาลี จตุรัสรองคณบดีฝ่ายบริหารและวางแผนร่วมให้การต้อนรับการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นที่ห้องประชุมเพตรามาศคณะบริหารธุรกิจอาคาร 4พร้อมด้วยคณาจารย์ในคณะที่เข้าร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสร้างความร่วมมือในงานวิจัยร่วมกันคณบดี Ales ยังได้พูดคุยกับนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากประเทศเช็กที่เข้ามาเรียนรู้ในประเทศไทยและนักศึกษาไทยที่ได้รับทุน Erasmus การแลกเปลี่ยนครั้งนี้นับเป็นโอกาสสำคัญในการเสริมสร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือทางการศึกษาระหว่างสองประเทศพร้อมทั้งสนับสนุนการพัฒนางานวิจัยและสร้างโอกาสดีๆให้เกิดขึ้นได้ในอนาคต